สวัสดีเจ้า วันนี้กับบรรยากาศเจ๊าๆ แดดอ่อนๆ เนาะ วันนี้มาหาอยู่หากิ๋นแหมละเจ้านี่ หาผัก ผักนี่ราคาแพงเด้อนี่ เดี๋ยวไปต๋ามดูกั๋นเลยว่าจะได้หรือบ่ได้เนาะ นั่นแต่เปิ้นมาก่อนเปิ้นได้ไปละเนาะนั่นนะ สายพิณยังก่ำลังจะมาเจ้า เจอละ นี่
นี่เด้อ นี่เด้อ
เออเน้อ หาอันนี้ก่อน นี่ ได้แล้วเจ้านี่ นี่ คนเหนือฮ้องว่าผักสีเสียดเจ้านี่ ผักสีเสียด ของกิ๋นลำเจ้า บ่ได้กิ๋นบ่อยเนาะนี่เนาะ กำกิ๋นแบบนี้นะเนาะ อาหารแบบนี้
เต็มเนี่ย
เจอแล้วเจ้านี่ งามขนาดอ่อนๆ เลย กิโลนึ่งก็หลายตังค์อยู่เด้อนี่ ผักนี่นะ อยู่ก๋างต้งก๋างนาเฮานี่เจ้านี่ เอาใส่ไปก่อน มาเก็บตวยกั๋นเด้อ หลายขนาดเจ้า บ่ฮู้ว่าตังภาคอื่นเปิ้นฮ้องว่าผักอะหยังเนาะ ตังเหนือนี่ฮ้องว่าผักสีเสียด มีรสชาติขมนิดๆ แต่ขมบ่เยอะเหมือนฮ้องว่าต้นหยังก็ตางอีสานนั่นนี่ สะเดาดิน เออ คนอีสานว่าสะเดาดิน ส่วนมากมันจะออกต๋ามท้องไฮ่ท้องนานี่ แก๋งก็ได้กับน้ำพริก นึ่งกับน้ำพริกก็ลำ ลาบขม ก็ เออ นั่นกะ
เหมาะ เหมาะ เหมาะ
โอ้ เออ นี่กะ นี่นะ โต๊ะ นะโมสังโฆ หลายๆ เด้อ เนาะ เป๋นเงาเลยฮะ อ่อนๆ เลยเจ้านี่
มันบานอะไรนะ มันมีขออะไรนะ
อ้าว นี่ผลงานเก็บมาได้วันนี้ ผักสีเสียดเจ้านี่ สองกะละมังเลย
เข้าได้ก็เป็น แกงใส่ปลาจะลิก่อนเนาะ
แกงก็ได้ จะแกงจะนึ่งก็น้ำพริก สุดยอดเลย อาหารบ้านนาเฮานี่นะ นี่ บ้านนอก นี่ ผัก หลังจากตี้ทำความสะอาดแล้วนี่ สายพิณก็จะเอามามัดแล้ว แบ่งเป๋นกำๆ ใจ๊ตอกมัด นี่ หนึ่งมัด สาเหตุตี้มัดนี่ก็เพราะว่ามันจะได้บ่ เวลาแก๋งมันจะได้บ่ยุ่งเหยิงเนาะ สองมัด
หมุน หมุนไปเลย มันลงไปเลย โอ้ เอามาได้กับหัววะ เดี๋ยวเนี่ย เอา อันนี้เดี๋ยวเอาผ้าปัดมัน ผ้าจ่อยนี่ เดี๋ยวเราเนี่ย โอ้โห เนี่ย มันยกใหญ่ เอาพันดู ฮะ หมุนเครื่อง นี่พริก นี่จะไคร้ หอมเตียม เกลือเจ้า ว่าแค่มือแล้วเขาพูดหรอก มันจะมาซุปปลาลืม
พอตำพริกแหลก สายพิณก็จะใส่กะปิเจ้า ใส่กะปิ ตำไป ใส่พริกแกงลงไปเลยเจ้า ครกน้อยๆ
ไป กินจะไป ไปกิน ไปกิน แต่ห่างมาลงเลย ชวนแม่ง ไปแต่ว่าเนี่ย
แห้ง ใส่ป๋าแห้ง ป๋าสุกแล้วเจ้านี่ ป๋าแห้งเฮาสุก เฮาใส่ผักสีเสียดลงไปเลยเจ้านี่ นี่ นี่ผักสีเสียดมันหยอบ มันหยอบหรือมันยุบเจ้านี่ นี่เจ้า นี่ เมนูแก๋งแบบง่ายๆ บ้านๆ เฮาเจ้า นี่บ่มีหยัง เป๋นผักปลอดสารตวยเจ้า หลังจากนั้นก็มาปรุงรสชาติ ผงชูรสใส่ไป ผงชูรส เดี๋ยวชิมก่อนเจ้า เพราะว่าเกลือก็ใส่ไปกับอันต๋อนต๋ำเครื่องไปแล้วเนาะ นี่สายพิณจะใส่รสดีตวยเจ้า ปิดแก๊สเลยเจ้า สุกเรียบร้อยแล้ว นี่หน้าต๋าแกงผักสีเสียด นี่เจ้า เด้อ มากิ๋นตวยกั๋นเจ้า นี่หน้าต๋าของแกงผักสีเสียดเจ้านี่ โอ้ ลำแต๊ๆ เลยเจ้า จิมผ่อละ เมนูบ้านๆ ใผชอบอาหารแบบนี้ก็ลองไปทำกิ๋นดูนะเจ้า แบบบ้านๆ ของคนเหนือเนาะ นี่ อาหารคนเหนือ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลก์กดติดตามหื้อสายพิณสาวเหนือตวยเน่อเจ้า แล้วก็แฟนเพจตวยเด้อ วันนี้ลาไปก่อนเน่อเจ้า สวัสดีเจ้า